ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງພໍ່ນ້ອງຄົນໜ້າບ້ານເຮົາອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍກັບມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງພໍ່ໂຄນາອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ພໍ່ໂຄນາກໍເດີນທາງມາທາງບ້ານຂອງ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິຮັບປະທານອາຫານກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍຄືກິນໝູຍ່າງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍຄືໝູກະທະນັ້ນເອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍທັງມາກັບສາວສີດາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ກໍຄືແມ່ນ້ອງໂຄນານັ້ນ ກໍມື້ນີ້ກໍຕອນນີ້ກໍຫຼາຍຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍທັງລູກທັງເຕົ້າຂອງທັງອ້າຍເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານເພິ່ນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນເພິ່ນກໍຫຼັງບັກໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວກໍຈັ່ງໃດກໍອາບນ້ຳອາບທ່າແລ້ວກໍໄປຮັບປະທານອາຫານໝູກະທະກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດທາງເພິ່ນກໍຊິວ່າສຸງສິງກັນຈັ່ງໃດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍສະບາຍດີ ຕອນນີ້ກໍມາກິນໝູກະທະກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຄູ່ຮັກເພິ່ນກຳລັງຫວານແຫວວຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນເດີ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ອຍເອັດ
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເນາະມື້ນີ້ເນາະ?
ກິນຊີ້ນດາດ.
ໂອ້
ຄົນໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າໝູກະທະ.
ອັນນະ ໂອ້ ເວົ້າເປັນຕາແຊບແທ້. ໂດຍ ແຊບບໍ່? ເຮັດເອົາມາກິນຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ກິນນຳກັນ.
ເອົາ ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງຊະ? ເອົານີ້.
ມີແຕ່ສຽງຄົນໄຫ້ແທ້ກວ່າ. ດຽວເຂົາກໍວ່າ ເອີຍ ມີລູກໄຫ້ຍັງຖ່າຍຄລິບ.
ເອົາ ເຂົາເຄີຍເວົ້າແລ້ວ ພາກັນໄປກິນໝູກະທະຕອນທີ່ເອັນໂທກິນນີ້ແຫຼະ. ໄປແລ້ວກໍເຂົາວ່າ ເອົ້າ ຢູທູບເບີກໍມີເອົາລູກນ້ອຍມານຳ. ມັນເຢັນແຮງເລີຍລູກ.
ໄປກິນໄດ້ລູກລະ.
ເຢັນແຮງ.
ກິນໝູກະທະ ເຮັດໄດ້ບໍ່ແມ່ນແທ້ນະ ໂອ້ຍ ສຳລັບຕີແລ້ວ.
ເຮັດຕົວຮ້ອນນີ້ ເອົາຢາໃຫ້ກິນໂລດແລງ.
ມັກນ້ຳ
ກອດໄວ້ຊື່ໆເດີ ກອດໄວ້ຊື່ໆ.
ນ້ຳເຢັນເລີຍ. ໄປໄຂໄວ້ນຳຕູ້ເຮືອນນະ ໄປຕິດຄຸກວັບເອົາເພິ່ນມາ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວລູກ ພໍແລ້ວ
ພໍແລ້ວລູກລະ.
ອັນນີ້ກິນຫຼາຍແທ້. ເຮົາຊິເອົານ້ຳທຳມະດາມານີ້ ຈຸກກະຈຸກກະຈຸກຢູ່ຊີ້ ນ້ຳຕູ້ເຢັນ. ບໍ່ກິນນ້ຳອັນນີ້ນະ ຊິກິນນ້ຳຕູ້ເຢັນ. ພໍເດີບັດນີ້ເດີ.
ເປັນຕາແຊບແທ້ເນາະ ປີ້ງນີ້ຄັກຢູ່ເນາະ ເນາະ ກ້ຽງ.
ນີ້
ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບບໍ່? ຄືບໍ່ ນຳບ້ານເຮົາຄືບໍ່?
ແຊບແລ້ວບັດນີ້. ຊີມຄຳໜຶ່ງ.
ແນ່
ຊີມຄຳໜຶ່ງ. ແຊບບໍ່ລູກ?
ຫົວໜ້າກິນເລື້ອຍນະ ຫົວໜ້າເນາະ.
กินนี่แหละเนาะ
นี่แหละ นั่นไปเลี้ยงมันไปเลี้ยง นะ เรื่อยเลย เมื่อไรเป่าเมื่อก็บ่ได้ไปหรอก
ไม่ไป
บ่ได้ไป
เป็นปลาเรื่อย
ไปเรื่อย
แซ่บบ่ อันของเอื้อยนะ
เขาว่ามานแท้เขาว่าไอ้จันดัด เขาโทรมาเชียร์เลย เขามาเชียร์ว่ามาน
ยังไม่หาให้อีก
มานเขกแท้
นี่กินปลาบัดนี้กินปลา
ไปเฮ็ดบุญที่ไหนเนาะเขาว่า
ใช่ว่าอยู่
หลายคนเนาะคนบ้านเฮานะ เขาว่าพ่อหัวหน้ามานเขกแท้
บ่เอาบ่
เฮ็ดบุญอยู่ไสอ่ะ บ่เฮ็ดบุญกับคักเนาะ
มาก็ไหว้พระก็คักคักเนาะ คักจังวัดอัน
งามดิ
งามเนาะเออเราพาไปนะจัดแบบคือตรงที่มีงานมีหยังเข้าไปเนาะ
แซ่บบ่ เออ
แซ่บดีแม่นี่
แซ่บมาอยู่พี่บ่ลูกหลานมาบ่ นะ
จับเอาเองเอา
ไปหาเพิ่นมากินน่ะมื้อ
แม่งเนี่ย ปลา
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 ปลานี่นะ
อืม
เออเจ้าจะได้คือเตียวโตกินนี่บ่
ปลาลูกหลานเห็นบ่
มันเบิดอะไรตัว
บ้านเฮาบ่ได้มีได้ปลานี่นะ
เบิดแล้ว
ปูอัด
เบิดแล้ว
แม่แดงๆนอนน่ะ
บ่แม่น
นี่นะ
นี่นี่แซ่บนี่
โอ้
เออเอามาหน่อยโผนี่
แม่แล้วเพิ่นน่ะ
ได้ยังตัวนึง
แต่ว่ามันอีก
มันได้ละบอก
ไปกินตัวอื่นน่ะเพิ่นบ่ได้กินได้
กินหยัง
น้อย
นี่บ่
ปลา
นี่ให้มันเย็นก่อนเด้อมันเย็นก่อน
กิน
ปลาเพิ่นบ่กินปลา
<laughs>
จักแค่อยู่คนน้อยนี่เรื่องมาก
บ่ค่อยกินหรอกเอาลูกทรงลูกชิ้น
กินนมหลาย
เออกินนมหลายถ้าเมื่อไหร่เพิ่นบ่กินข้าวนี่ครับ คือหนึ่งสามกล่องสี่กล่อง ตอนยาได้แล้วลูกเอ้ยเปลืองเงินบ่มีเงินซื้อเลยนี่
เนี่ยน้ำเย็นได้
น้ำเอ้ยนะน้ำเอ้ยเออน้ำเอ้ยเอาสุกแม่เนี่ยนะเนาะ
มันเย็นแล้ว
มันเย็นแห้งด้วยเออ อันบ่เย็นเอาให้ก็บ่ได้อยากกินได้ ขึ้นกันไป
กิน
มันขึ้นโทรมา4 ทุ่มหมดเนี่ย
อืม อันนี้กินเท่านั้นเลยบ่กิน
อันที่พ่อบอกน้ำด่วนมานะ ข้าวโทรมาได้ยิน
ไปคุณนี่บ่
เนี่ย
ไอ้อันนี้เชิญนี่
มันจะย้าย
ว่าเราหึงเนาะห้อง
โน้ไม่อยากได้อยากกิน
บ่ว่าหึง
ไปคุยเล่นเนี่ยม่วนนี่แหละเราพอดีเนาะ
เออม่วนแล้วว่าลี
เราบอกเก่ง
อืม
มันคือไอบอกเก่งเลย
พอทำนั้นนั่นคือจะนอนรับ
จะนอนรับ
รับเพิ่มปะแล้ว
ช่วงเกี่ยวเข่าแล้วนอนรับปะ
เพิ่นเมื่อยมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็คุยไปคุยมาแล้วกัน รับบ่รับตั้งคุยเหรอ
สิไปหาอยู่
ทุกตั้งทุกตั้งแล้วเราเห็น
สิไปหาอยู่สิไปหาอยู่คนละ
เรื่องนั้นเรื่องนี้เราให้ฟัง
เราเคยไปลาวแล้ว
แม่เราเคยไปได้
อืม
สุนทยาไปก่อนนะจำรัด เนาะ
อืม
อืม
อืม แต่ก่อนน่าจะได้ประมาณครึ่งเดือนมั้ง
ไปมัน ไปเจอเรื่อง
อืม
แม่นเจอที่เมียเขาแหละ
อืม อืม
บ่ อันนั้นเรื่องนั้นน่ะเฮาบ่ได้คุยเนาะ
อืม
เขาคุยเองเขา
อ๋อ
ทางเฮาเนี่ยบ่ได้คุยเลย ในซูเปอร์ก็บ่ได้คุย
เคลียร์กันเองเนี่ย
กับพวกผู้หญิงเลยแต่เฮาเลยบ่จัก
อืม เฮ้ย
เอาน้ำเด้อเพิ่นเอาน้ำเพิ่นบ่
เจอกับผู้สาวคนใหญ่แหละ สาวอันที่แล้วที่บ่มานำ
อืม
อันนั้นเฮาบ่ได้คุยน่ะ
คุยกันน้ำมือน้ำไหล
ให้เพิ่นคุยกันเองจีบกันเอง
อันเป็นอากาศที่แท้
จีบกันเอง
เอาดีอยู่มาเนี่ยครับ
มาเด้อมาเด้อ
ทำมามา
เออ
ก็นอนอยู่โรงหลอกจะได้มา
อืม
ห้องไม่ให้
เออ
พอแล้วพอแล้วถูกแล้วมันเย็น
แต่ละเนี่ยกิน
นี่ล่ะเนื้อ
ก็ต้องที่เด่นเนี่ยมันเนาะ
ของที่เด่นนี่ล่ะแต่ก่อนมื้ออื่นจัง
โอ้มันเป็นคน
โอ้มื้ออื่นก็บ่อยู่ล่ะติอื่นพามันเที่ยวใส่
น้องเอิญก็สิมานอนนี่ที่เก่า
พอแล้ว
สิมานอนนี่แต่ว่าสิไปหา
พอแล้ว
มันก็สิมากินที่เก่าน่ะที่มันสิ ครบรอบมันมาสวยก็สิมาแน่มาไปหันก็สิเป็นพี่น้ำน้องไปละ
ไปกินข้าวเช้าก่อน
ไปกินข้าวเช้าก่อน
กินน้ำ
มันสิไปกินอยู่วัด
ก็สิพา สิ
พอนะลูกเนาะ พอบ่
ให้มันกินน้ำพอจะไปกินน้ำเลย
เนาะ
เพิ่นสิมากินกับเพิ่นสิมาจับเลยนะ
ต้องกันยัง
มาอุ้มเอาแน่ตัวใหญ่เอ้ย
กินบ่จักยา
ใส่บาตรพาเราไปใส่บาตร
คนกินน้ำเย็นนี่
อืม
อุ้มไปแล้ว
อุ้ย สมัครละ
เห็นบ่ลูกล่ะ
เจ้าขับเขาบ่เรากินนั่นสั่น
เออเอาหรอก
โอ้ยแล้วก็กินนอน
ไปจะกินเพราะมันนั่นน่ะ
พวกผมที่จะนอนดีอยู่ตลอด
อยู่วัดก็บ่ได้กินเยอะแยะนั่นสิ
เอาไปทางไหนผู้นึง
เที่ยวนะเที่ยวนอน
เมื่อย
เอาไปหาหนูนะ
เมื่อยติ
ต้องก็มาหอดแต่คนหลอน
เอาไปหาหนู
บ่มีผู้พาไป
อืม
ขับรถผู้เดียวก็ไปมากก็หลายร้อย200 300โลเพื่อน
น้องแค่อันนี้มันบุญนะ
มาเข้ามา
วุ่นนี่ยังกระดาษทิชชู่
เออ
<laughs>
เมื่อยเนาะ
ก็เฮ็ดมา
อากาศดี
แต่พ่อใหญ่ยังว่า
อากาศดีดอก
ขับรถเป็นบ่มาขับเปลี่ยนเนี่ยโอ้ยบ่ได้ขับเป็นจักเทื่อว่ะ
เมื่อยช่วงนึง
เลยครับ
เมื่อยก็พักก่อนว่ะ ในพากันจอดพักก่อน พักก่อนจังไปเหรอ
ไอ้น้อย
ไปแต่ตี 3
กินเอี้ยงนั่น
นะ
บอกเพิ่นเนื้อแต่เรื่อง
แต่ว่าไป
ไป
พอมันนอนบ่หลับ
แจ้งเลยจังไป
แต่มันนอนอยู่ก็นอนบ่หลับคือเก่าแม่ ไปขี่เติมเย็นไปกันนะ
ตื่นอยู่เนาะ
แจ้งก่อนจังไปเหรอเข้ายังเหรอ มันไม่ไกลปานไหนหรอ เป็นใจฮ้อน
ไปฮ้อนไปยิงกันมาสิไปโอ้ย
กินแม่ลูกป่าแมวให้ นี่ตัวนี้มันแซ่บตัวนี้แซ่บแบบกินนี่
เพื่อนไม่ได้แค่ทางเพื่อนตัวหรอก
จ้า ปากเลยหัวเขาเฮี้ยนเขาไปใส่มันได้บัด
ใช้บริกินบ่นะ
ไปนอนดงนอนหน้า กรีดยาง
ไปกรีดยาง
แม่
ว่าไปกรีดยางบ่ไปบ่ สิเป็นบ่
หน้าคนไปแล้ว หน้าคนไปเนาะ
ฮะ หมอมันหมุนกลับหลัง
มันจะกรีดเอาเองเนี่ย
เดือนนี้บ่ได้เสีย เขาสิเฉลี่ยให้เอา
ไอ้กรีดอะไร
กรีดเป็นอีกอย่าง
ตั้งตี 2 ฮอดแจ้งว่า
มันพังแล้ว
กรีดเอาเองเนี่ยยางเนี่ยของ
มันอันเป็นลวดเอ้ยเนี่ย
มันเข้ากรีดแล้ว
หรือหยังของเขา มัน
ยาง
มันใหม่หรือมันหยังนี่ล่ะ
เข้ากรีดยางแล้ว
เออ ค่าไฟมันบ่ขึ้น เจ้าได้สงสัย เจ้าก็ส่งไอ้การไฟฟ้าออกมา
อ้าว
ฮะ จัก
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวติ
เห็นอย่างอื่น เห็นอย่างอื่นก็บ่
เฮาก็เริ่มอายุหลายเด้
หลายก็เมื่อยหลาย
อายุเฮาก็แก่ลงไป
เออ ฟังเราเอา
เดี๋ยว
มาแม่
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มากินกัน
ต้องสิไปนอนดง โอ้ย ก็หาเงินดิ
เอ้า ต้องยับไปกัน ไปทางอีกมัน ดูก็ยังไม่หลุกเลยก็ได้ ดู
ลูกเขยว่า
ทำงานอยู่ดอน
คนดุน่ะมันสิส่วนใหญ่ก็สิมาโฮมอยู่เรือนเดียวกันนะ
แบบบ่แม่นเราเอาให้เนาะ คนขี้คร้านก็มักมาไปโฮมกันเนี่ย คนรู้ก็มักมาโฮมกัน
มาโฮมกัน
ผมได้เลี้ยงลูกมาบ่เคยลำบากนำลูกเด้ บ่เคยไปหามั่วหน้าฮ้าน บ่เคยไปขวัญไปแยะนำเขาเจ้า บ่เคยสำบายไปหยัง ลูกสามคนก็ได้ บ่เคยไปเต้นจักรอกจักแยะ บ่มีเลย
นั่นแหละ ทำมาก็ เพราะเวลาเจ้าได้ลูกเขยก็ได้ลูกเขยดี เพราะว่าเฮาก็เป็นคนดีเด้
สินำหาลูกคือเพิ่น เขาเจ้าว่าซั่น เห็นลูกเพิ่นบ่ มั่วหน้าฮ้าน สมัยนำลูกนำเต้าครับ
ฮะ
แซ่บบ่
ต้องเต็มเด้อ เดี๋ยวกันเด้อของ
เพิ่นว่าแต่บ่อยาก ลักกินแล้วปลาตัวนึง เพิ่นลักกินเองเพิ่น
ตักออกไว้เพิ่นอีกค่ะ เพิ่น
ลักบ่ลูก
เป็นเยี่ยมทัน
มักตัวนั้น
มักไอ้ปูอัด
เออ มักไอ้ปูอัดนะ
บ่ได้เอามาหลายซ้ำ
แน่
มาหน่อยๆ
แน่
แซ่บบ่ลูกตัวนั้นฮะ
กินรสลูกละ กินรส เอาไว้
กินลูกละ นี่กินปลาอีก เบิดตัวนี้ก็อิ่ม
ได้อยู่หัวหนึ่ง อยู่ในห้องบ่
มา มา มากินนี่กันละ
ใส่สาด
นี่ยังอีกครับ ไปหน่อยนะบอก นะบอก เอา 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 เอา
หัวของนอนเว้น นอนนี่
นี่ นี่ เอา
กิน กินลูก กิน
กินลูกละ คนน่ะแซ่บแล้วมัน มีสองคนมันมาแซ่บ หลายคนแซ่บแล้วมัน
หนูก็กินนี่ติ หนูพวกหนูพวกนั้น มันมาเอาจะมาแสดง
ใส่ถุงมันออกไป
แต่ได้เครื่องสอบมันจะมาได้ ยังมันเลิกจากงานมันก็ไปหาหนู
อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นบอก อยู่อุดรบ่
อยู่นี่เนาะ
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่าเอาไปอุดร
เออ เราหาเก่งแล้ว
หาเก่ง
เนาะ
เออ ตักกินลูก ตักกิน
นี่เด้
ตัก เออ อ้ำนะ อ้ำ โตบ่กินบ่จ้ะ
เออ กินแต่ละมื้อเด้อ
อ้าว บ่ไป
มา
หมอนั่นเลย
กินเด้อ
หมอนั่นเลย
กินเด้อ
หมอนั่น เอาไว้นี่ค่ะ มีหมอในบทเกะกะ
มาแล้วก็นอนยิ้มแต่กันไป ขับรถมันอยู่ คือก็ยอมเสีย เอาคนหนามาขับซอยเด้อ ส่วนมัน มาขับเป็น
บ่เคยขับ มุมบ่เคยบางรถ
เพราะคันบ่แม่นของตัวเองนะ เฮาก็บ่กล้าเลย คนมาคิดกับหมู่ให้เฮียนให้หยัง เฮาบ่กล้า บ่แม่นของเฮา
กินลูกละ แซ่บบ่ มีบ่ปลา บ้านเฮามีบ่ปลา ปลา
มี
บ่มีเนาะ
เอาตัวนี้ อันนี้ นั่นเด้ กูเฮ็ดงานบ่
แซ่บบ่ กัดน้อยลูก กัดหน่อยๆ เอา เออ กัดหน่อยๆ เด้อ กัดหน่อยๆ เด้อ ปลาเด้อ
แซ่บบ่ปลา
โอ้
มัน
เชื่อมันเลย
ที่นอน
มันรู้อย่าง
เฮ้ย
ฮะ
ผิดกฎ
เรื่องไปเดียวหลัง
นอนสองเทื่อนะ
อันนี้บอกคืออะไร
มันต้องเศร้าขายแล้ว บ่มีแล้ว
เขาคือว่ามี
มีเสมีเศร้าขายแล้วยาอันนี้พวกมีสารพิษ
ตามผม
ก็ยาฆ่าหญ้าอันนั้นดอกก็บ่ขายเลย
มีแต่เกียรติที่เราว่า
เส้น เส้น วุ้นเส้นเอาลงก็ได้จ้ะ
นี่ คือวัดก็บ่เคยกินเนาะบ่เคยเฮ็ดกินเองเนาะ เลยบ่เคยกินจักเที่ย เมื่อนี้ก็ได้ เคยก็ได้เคย
เออ
ป้าเฮ็ด
ไม่เคยแล้ว
มีคนกินมันไม่เห็นเคยแล้ว
โทรมายามใดกินข้าวผู้เดียว
ไปอยู่ร้อน
มาว่ะ เฮ็ดงาน
ที่ออกมากับบ่มีไผอยู่กับมา เขาผู้เดียวอยู่นี่ล่ะ
ตำรวจก็มีแต่ลูกเต้าแล้วมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานอยู่เด้ มาบัดนั้น
มาไปกลับไปกลับมาแน่ แต่ว่ามันหกนี่มันขาดเดือน ตั้งแต่เครื่องซักผ้าตั้งแต่ แม่นนี่มันหกมา คิดไปเลยเนี่ย
มันไม่ห้อยให้ เอ้า นั่นเลย แต่บ่
กินเบิด
คอยกินเพื่อนหน่อย
แซ่บบ่ แซ่บหน่อยเนาะ
จังบ่เย็น
ผัดหมูปลา
นี่ก็ที่ โอ้ย อยากไปที่เด้อ
ไม่
อะไรอยากบ่นะ
เบื่อเด้อ เบื่อเด้อเด้อ เบื่อเนาะ
มันไปอุบล
ว้า
เบื่อ
เบื่อเลย
ยังเหนื่อยวะ
ยังบ่
อยู่บ้านบ่วะ
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ต้องอยู่ได้ เพราะว่า
เอาไหน
มันได้ไม่ติดกับ
นี่ นี่กินในเบิดก่อนเลยจะกิน
บ่บู ปล่อยมันน่ะ
บ่ เดี๋ยวเขาต้องไปที่เดียวอีกนะ
ฮอดมื้อสิเฮ็ด เขาก็สิขี่รถตู้ไป
รถตู้ลงไปเฮ็ด
พอแล้วลูก
แก้บน
เอาบ่นะบ่นะยัง
หมาเลย
เอาไว้นี่เดี๋ยวเนาะไปมื้อเดี๋ยวส่งมื้อก็ขึ้นมาของเพียมเพียมสิเฮ็ดมื้อใด
พอนะ อิ่มแล้วเนาะ เอากินนี่ต่อบัดนี้ เออต่อ
บนยัง
เอาลูก
บนยังไหว บนยังไหว
มันคือ
ลงไปโหลด
ดีนะพูดนะ
เดี๋ยวสิมีผู้เอาให้มี
เดี๋ยวไปกระไดเลย
เหลือ200
เอาแก้วไปใส่ตู้ก็มี
เท่านี้ละจะทิ้งนี่
เอามาอยู่แน่
สิไปว่าไป
ไปเอาพ่อไปผู้เดียว
แม่แก้วบน
โอ้ยของคือบนงานบนหยังเลย บนมันได้ก็เลยสิไปอันแก้
แก่จังเลย
หัวหมู ก็สิขึ้นมาพร้อมนี่ติ้ม
ยังกันตาย
ไปซื้อน้ำแข็งมาลูก
หนาว
เติม
หนาว
นี่น้ำแข็งหมด
หนาว
แค่น้ำแข็ง
เออ
เย็นไปแห้งเลย
มันกินทั้งแบบนี้แหละ เย็น
ว่าเย็นแล้วมันกันแต่ว่าแสบกว่าบ่สู่สาเนาะ
บ่สู้แล้ว
อืมนี่น้ำแข็ง
หนาว
อันเนื้อแม่ก็มองอีกที่ในตู้
นั่น
เออ
เดียวกันเลย
นะเพิ่นผสมเองนะ
เออแม่เพิ่นกิน
เจ้าของบ่ได้ดอก
ไหนบ่มันกินไหนบ่
บ่กินเบียร์เนาะ
เนื้อนั่นเบิดละ
เนื้อมันกิน
บ่กินหรอกล่ะ
นั่นล่ะ
มันกินบ่จักอย่าง
น้อย กัดไข่
ถ้าพ่อก็บ่กินด้วยนี่พ่อก็บ่กินเกียร์ได้นี่
กินบ่จักอย่าง
ปิ้งนี่นะ ปิ้งนี่นะปิ้ง
มักแล้วแค่
อืม
มันก็สู่สาเนาะ
เจ้ามาสบายไปรับก็รับไปรับไปถ้าเลยแจกไปหมด
นี่นี่นี่
หวาน
เออมันเย็นอยากกินเด้อป่าเด้อ
แม่
เออมันเย็นก่อนยังกินลูก ว้า อืม ทอดนะ
เอามากเบิ่งมันแห้ง
พอละ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พ่อโคนาก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะ คู่รักคู่หวานเพิ่นก็กำลังกินหมูกระทะพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ทาง FC ของเฮาที่ติดตามชมช่องพ่อโคนามาตลอดเนาะ ตอนนี้พ่อโคนาก็สิได้ลำลาคลิปนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี